เขาบอกเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อถ้าถ้าถ้าไม่ได้นับถืออิสลามหรือไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยจะตกนรก ทีนี้ความเชื่อของเราแต่ละคนมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวกำหนดว่า ไม่มีพระเจ้า ต้องถามว่าทำไมพระเจ้าถึงบอกว่าต้องถามว่าทำไมพระเจ้าถึงบอกว่าถ้าไม่เชื่อถึงลงนรก ถ้าเราไม่ agree กันตรงเนี้ย ไม่ได้แปลว่าพระเจ้าไม่มีจริงนะ พระเจ้ามีจริงไม่จริงต้องตามคำคำถามอีกอีกอย่างหนึ่ง นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาได้ไง
ตกลงมีป่ะเออ
มันมาได้ยังไงอันนี้คำถามที่เกี่ยวกับพระเจ้ามีหรือเปล่าแต่ทำไมพระเจ้า ถึงต้องให้ผู้ที่ปฏิเสธพระองค์ลงนรกเลย นี่คือคำถาม ที่ถูกต้อง ทีนี้ถ้าคุณไม่ใช้สติปัญญาคิดให้ดีๆ ก็จะไม่เข้าใจ แต่เอาเป็นว่าอ่าผมเอาอีกหนึ่งคำหวังว่าน้องคงดูอยู่นะอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่ง เมื่อกี้เขาบอกเขาทำดีทุกอย่างใช่ไหมทำดูทำดีทุกอย่างไม่เบียดใครไม่เบียดเบียนใครเลยคุณรู้ได้ไงว่าคุณไม่เบียดเบียนข้อแรก
ไม่เบียดเบียนใคร ช่วยเหลือคนนั้น
รู้ได้ไงไม่เบียดเบียน เอางี้ดีกว่าถ้าคุณ อยากจะซื้อบ้าน แล้วคุณไปธนาคารแล้วคุณกู้เงิน แค่นี้คุณก็เบียดเบียนคนแล้วนะ แค่นี้คุณก็เบียดเบียนคนแต่คุณไม่รู้เพราะเลขของนักธนาคารเนี่ย เขาทำยังไงให้คุณเสียดอกเบี้ย แล้วเอาเงินของคุณไปให้คนอื่น แล้วเอาเปรียบคนอื่นคนที่ไม่มีปัญญาจ่ายแล้วเขาเจ๊ง เขาเอาเงินของคุณ เอาเงินของคนคนนี้ทำให้ดอกเบี้ยทำให้สังคมเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำกันคุณเป็นส่วนหนึ่งของความ เสื่อมโทรมนั้นด้วย คุณรู้ยังไงข้อแรกคุณไม่เบียดเบียนเพราะคุณไม่เชื่อคำสั่งของพระเจ้าข้อแรกเลยห้ามดอกเบี้ยอันนี้คุณไม่รู้ด้วยซ้ำ อ่ะ เราไม่มีวันรู้หรอกเราเบียดเบียนหรือเปล่าแต่คุณสรุปว่าสมมติคุณไม่เบียดเบียนสมมติเลยนะไม่เบียดเบียนทำดีไปหมดเลยจิตใจดีเมตตากรุณาดีไปหมด แต่คุณ ปฏิเสธผู้สร้างคุณ นี่คือความ ชั่วชั่วช้าสูงสุดคือการอกตัญญู อกตัญญู คุณจะดีแค่ไหนก็แล้วแต่แต่คุณอกตัญญูกับผู้ที่ที่ทำให้คุณมีชีวิตเพื่อทำความดีที่คุณว่าเนี่ย แล้วก็มีความสุข แบบ เผินๆบนโลกเนี่ยแต่คุณปฏิเสธหันหลังยกตัวอย่างเช่นถ้ามีพ่อกับแม่นี่หลายครั้งผมยกตัวอย่างให้มีพ่อกับแม่ คลอดคุณมาดูแลคุณตลอดให้คุณเต็มที่เลยพอคุณได้ดีปั๊บคุณไปทำงานทำงานปั๊บรวยรวยปั๊บทำบุญทำดียิ้มให้คนนู้นคนนี้ แต่ไม่เคยคิดถึงพ่อแม่และไม่เคยโทรหาพ่อแม่เลย พ่อแม่นึกถึงเราไม่เคยนึกถึงเลยถามหน่อยว่า คนทั้งโลกบอกว่าคุณดี แต่จริงๆคุณดีหรือเปล่า คุณไม่ดี คุณเป็นคนอกตัญญู และโทษของคนอกตัญญูเนี่ย มันสูงสุด สูงที่สุด คนอย่างนี้สมควรจะขึ้นสวรรค์ ให้คุณได้เห็นให้คุณได้ลิ้มรสให้คุณได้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 ยินได้สัมผัส ฮะเดินได้ไม่พิการ แต่คุณ บอกโอ้ย ฉันไม่เชื่อมองไม่เห็นแต่ฉันเป็นคนดีสรุปเองด้วยนะ อันนี้คุณคิดว่าตัวคุณเองไม่ไม่มีมีมีค่าที่เป็นชาวสวรรค์เหรอชาวสวรรค์คือผู้ที่ไม่มี ไม่มีความช่วยอย่างนั้นนะ ชาวสวรรค์คือคนที่ที่กตัญญู ที่รู้คุณที่ทำความดีที่ความมีความเมตตาสูงสุดเขาทำทุกอย่างความดีนี้เพื่ออะไรเพื่อเป็นการตอบแทนผู้สร้างที่อุตส่าห์สร้างผมมาเนี่ย เขาทำเพื่อผู้นั้น ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองรู้สึกดีเพราะทำความดีไม่ใช่ พวกนี้พูดอย่างนี้คือ arrogance แต่ทำความดีเพื่อให้ผู้สร้างพอใจในตัวเราที่พระองค์ได้ได้สร้างนี่คือคนดีจริงแต่คุณไม่มีวันทำอย่างนั้นได้เพราะอะไรเพราะคุณไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า คุณคิดว่าคุณตัวคุณเกิดมาเองทั้งที่ คิดแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ความจริงเพราะคุณไม่ได้เกิดมาเองเพราะคุณไม่ได้ปั้นตัวเองให้หน้าตาอย่างนี้หรือรูปร่างอย่างนี้คุณทำให้ตัวเองมีสองตาเหรอหรือสองมือเหรอหรือสิบนิ้วเหรอไม่มีใครทำ ไม่มีใครกล้า อ้างว่าตัวเองเป็นคนปั้นตัวเองให้เป็นเป็นทรงนี้ไม่มี ทุกวันนี้ยังทำโบท็อกซ์ที่เกาหลีอยู่เลยทำทำหน้าอยู่เลยทุกวันนี้ธุรกิจยังไม่พอใจกับตัวเอง ถ้าทำเองมันคงพอใจไปนานแล้วใช่ป่ะล่ะ เพราะฉะนั้น พระเจ้าบอกว่าถ้าถ้าอกตัญญูฉันไม่ให้เข้าแล้วนะโลกนี้อยากได้อะไรเอาไปเลย ทำดีบนโลกนี้เหรอแล้วก็คิดว่าโลกนี้มีแค่นี้อัลลอฮ์จะให้เราได้ดีในโลกนี้เพราะคุณพอใจแค่ในโลกนี้ แต่อัลลอฮ์ผู้สร้างคุณบอกถ้าโลกนี้คุณยังไม่เห็นสิ่งที่ดีๆที่ฉันให้เนี่ยนะโลกหน้าฉันก็เตือนแล้วฉันไม่ให้นะ ถ้าปฏิเสธไม่ให้แล้วนะ จะเชื่อไม่เชื่อตามใจอัลลอฮ์ให้สิทธิ์เราเลือก แต่เนื่องจากคุณไม่เห็น ไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้าที่ที่ที่ให้เราเลยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่มันเหตุผลมันสมบูรณ์ครบถ้วนนะว่าที่ทำไมถึงมาปฏิเสธพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงถึงต้องลงนรก เพราะคนเหล่านั้นคือคนที่อกตัญญู ไปไหว้รูปปั้น ไหว้หมาไหว้ต้นไม้ อะไหว้ลิงไหว้งูขาวงูเผือกงูบ้าบ้าบออะไรแล้วก็ไหว้ได้แต่ผู้สร้างสิ่งเหล่านั้นสร้างตัวเราเองไหว้ไม่ได้ นี่เขาเรียกอะไรดูถูกพระเจ้า ดูถูกไหว้คนด้วยกัน คนที่เข้าห้องน้ำ แล้วก็เหม็นกลิ่นทุเรียนช่วงนี้ต้องเหม็นเหม็นทุเรียนถ้าเข้าห้องน้ำคุณไหว้ได้ แต่ไหว้ผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างผู้สร้างตัวเราเองไม่ได้ มันมันลำบากมาก มันเจ็บมากที่จะไหว้ผู้สร้างตัวเราเอง อืม ทีนี้สัจธรรมคือเราไม่มีอำนาจเลยเลย พระเจ้าก็ มีอำนาจทุกสิ่งแล้วได้เตือนแล้วว่าถ้าไม่ ก่อนตายไม่รับไม่รับอิสลามแล้วไม่เชื่อในพระเจ้า นรกนะฉันบอกแล้วนะ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าขยายความนิดนึงนะคุณโตคือ ถ้าพระองค์จะเอาเราลงนรกตอนนี้เลย
ก็ได้
เราก็ได้ได้นะ
คือเรา
คือคือลงไปเลยเพราะว่าแค่แค่ความคิดปฏิเสธแค่เนี้ยจะเอาลงนรกตอนนี้เลยก็ได้
เราทำอะไรได้อ่ะ
อ่าเราทำอะไรได้เนี่ยนี่คือ อัลลอฮ์บอกนรกเป็นอย่างนี้นะ
อืม
น่ากลัวขนาดนี้นะ
อืม
อธิบายไว้ชัดเจนมากเวลาอธิบายนรกนี่ถ้าอ่านดีๆนี่ขนลุกนะคุณโต
อืม
ทั้งทั้งแบบเวลาที่มัน rage มันมันวูมวูมมาเนี่ยแล้วก็
อ่า
ความร้อนของนรกเข้าไปอยู่ในนรกนรกแล้วจะเป็นยังไงมีไฟร้อนยังไงพอร้อนหนีความร้อนไปเจอน้ำเดือดน้ำเดือดกลับมาเจอความโอ้โหผมผม คือถ้ารู้ว่านรกเป็นยังไงเนี่ยแล้วใครอยากจะไปนี่ผมก็ว่าควรไปนะ
อืม
อ่าคือ
เตือนแล้ว
อัลลอฮ์เตือนเตือนเตือนความเมตตามหาศาลที่สุดที่อัลลอฮ์จะให้เราได้คือบอกให้ชัดเจนว่านรกมันน่ากลัวยังไงอย่าไป
อืม
นี่คือนี่นี่คือผู้สร้างบอกขนาดนี้ผู้สร้างไม่ต้องบอกไอ้เรามันกระจอกมันโตแบบแค่อสุจิตัวหนึ่งซึ่งโตขึ้นมานิดนึงเรามานั่งบอกเราทีละคนอย่าไปนะอย่าไปนะฉันมีที่ที่ดีกว่าไปนี่นะไปนี่นะแต่คุณเลือกจะปฏิเสธ เพราะฉะนั้น ปฏิเสธแปลว่าคุณไม่เชื่อว่ามีทั้งสองอย่างแล้วถ้าคุณไม่เชื่อคุณปฏิเสธ แล้วคุณจะต้องไป คุณถูกเตือนแล้ว
อืม
นะครับคุณถูกเตือนแล้วความเมตตามหาศาลที่อัลเลาะห์ให้โอกาสมีลมหายใจอยู่แปลว่ายังมีโอกาสแต่คุณไม่ใช้โอกาสนั้นแล้วคุณก็ หยิ่งผยองโดยการบอกฉันจะไปจะทำไม
อืม
ฉันไม่เชื่อฉันจะไป
อืม
เอาดิถ้ามีจริงฉันจะไป
อืม
จริงๆสิ่งคำพูดของคุณเนี่ยมันแปลว่าถ้ามีจริงฉันจะไป
อืม
อืม
คือมันมีสิทธิ์เลือกอย่างที่บอก
อืม ครับครับ
มีเหว ผมกับตาลบอกคุณบอกว่าอย่าโดดนะเหวนี่สูงตายแน่นอน
อืม อืมอืม
อย่าโดดนะ
จะโดด
จะโดดทำไมฉันอยากมันนะ
อืม ฉันไม่เชื่อหรอกว่า
ฉันอยากมัน
ฉันไม่เชื่อในในแรงโน้มถ่วงโลกเพราะมันฉันไม่เห็น
เออเอ อบอกว่า
อืม
พระเจ้าไม่แฟร์ที่คิดแรงโน้มถ่วงโลกมาเพราะทำไมสนุกกับชีวิตไม่ได้
อ่า อ่า
อะอะกูกูโดดดีกว่า เพราะว่าเพราะไม่แฟร์เพราะพระเจ้าไม่แฟร์ไม่ให้เราสนุก
ไม่ใส่บันจี้จัมป์อ่า อ่า
อ่ะโดดแม่งเลย
อ่า
อ่ะโดดลงไปตายพระเจ้าบอกตายผมบอกบอกกับตามันตาย เหมือนกันบอกว่า นี่บอกก่อนเวลานะเพราะคุณยังมีชีวิตที่มีคำถามที่สามารถถามตรงนี้ได้นะ พระเจ้าบอกถ้าไม่เชื่อนรกนะ
มีมีผมผมว่าถ้าพูดถึงเรื่องโดดนะ เราบอกว่า เนี่ยโดดเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงนะ
อืม
ถ้าจะโดดใส่ร่มชูชีพหน่อย
อืม
ไม่เอาเดี๋ยวถึงช้า
อืม
ไม่เชื่อในแรงโน้มถ่วงโดดอีกคนหนึ่งใส่ร่มชูชีพถึงช้าหน่อย
อืม
แต่ปลอดภัย
อืม
คิดว่าคุณจะเป็นคนไหน
มันก็มันก็แค่นั้นเอง
ครับ
เออมันสิ่งที่เราพูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้คุณ ยอมรับไม่ยอมรับเพราะว่าสิทธิ์ของการที่เราจะ ทำอะไรไม่ได้อยู่ที่เรา เช่น ผมไม่ชอบก๊าซออกซิเจนเลยเกลียดมาก
อืม
ผมอยากผมชอบไฮโดรเจน แต่ผมบ่นว่าทำไมพระเจ้าเนี่ยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ทำไมถึงไม่ให้ไฮโดรเจนผมไม่แฟร์เลยผมอยากจะสูดไฮโดรเจนแทนทำไมต้องให้ออกซิเจน มันผมผมทำอะไรได้อะ
ไฮโดรเจนมันเป็นไงนะมัน
ว่าทุกคน เป็นเหมือนน้ำหรือใช่ป่ะไฮโดรเจนอะ
H H เอช
คุณ
ทู โอ
เขาไว้เติมลมยางใช่ป่ะ ไฮโดรเจนป่ะ
ไนโตรเจน
เอาไนโตรเจนไนโตรเจนเอาอะไรก็ได้ที่คุณตาลชอบผมชอบตามนั้นนะ
อ่า
นะ ชอบไนโตรเจนกับไนโตรเจนก็ได้ เราทำอะไรได้อะ เพราะเราไม่เป็นผู้สร้างตัวเราเอง นี่คือสิ่งประเด็นที่ผมพยายามจะบอกบอกน้องอะนะก่อนที่จะ ถามว่าทำไมไม่แฟร์ว่าลงลง ลงนรกถ้าไม่เชื่อถามก่อนพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าถ้าพระเจ้ามีจริงเราจะได้รู้ว่าสถานะของเราสิ่งถูกสร้าง กับผู้สร้างมันต่างกันยังไง เราเรียกร้องสิทธิตัวเราเองสิทธิมนุษยชนมนุษยชาติเนี่ยเหมือนเราเป็นพระเจ้า เราคิดเราอยู่ food of top of the chain ของของบ่วงโซ่อาหารเราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างไม่ เราไม่รู้ได้เลย เราเลือกอะไรไม่ได้เลยเลือกอากาศที่หายใจไม่ได้เลย เลือกอวัยวะไว้ใช้งาน ยังไม่ได้เลย จะเดินด้วยหัวได้ไหมไม่ได้ต้องเดินด้วยเท้าเพราะถูกเลือกมาแล้วเราไม่ได้กำหนดนะ ผู้ออกแบบกำหนดแล้วเราไม่ได้ออกแบบเอง เราจะบอกไม่แฟร์ไม่ได้กฎเกณฑ์กฎฟิสิกส์เคมีชีวภาพทุกกฎเกณฑ์ถูกออกแบบมาแล้วมนุษย์แค่คิดคิดค้นหาเจอแค่นั้นเองแล้วก็ตั้งชื่อแต่กฎธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว โดยพระเจ้าและกฎของพระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนได้ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกกฎของอัลลอฮ์ อยู่ยังไงอย่างนั้น
อัลลอฮ์พูดแล้ว
พูดแล้วจบ
อืม
เราไม่ได้สร้างกฎเองนะ เราแค่ตั้งชื่อหลังจากค้นพบจดกฎเหล่านั้นตามนามสกุลคนที่เอ่อเจอ แล้วก็คิดว่าเหมือนเขาเป็นคนสร้างกฎเอง
แต่แต่คือ อันที่หนึ่งต้องออกตัวไว้ก่อนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อัลลอฮ์ยังบอกด้วย เขาเลือกจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
อืม ก็ก็
ถ้าคุณไม่เชื่อก็ก็ก็แล้วอ่า
ไม่ใช่ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ได้แต่เป็นอะไรตามนั้นน่ะ
อ่าเป็นสิทธิ์อ่าอ่าใช่
ไอ้เป็นเป็นตามที่พระเจ้าเตือนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ เขาเชื่อเลือกที่จะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของเขาอืม
อ่าอ่า ก่อนที่จะดูอะไรแฟร์ไม่แฟร์ถูกต้องไม่ถูกต้องอ่ะดูก่อนพระเจ้ามีเปล่าหลังจากนั้นพอดูว่าพระเจ้ามีเปล่าแล้วก็ค้นหาแล้วก็หาความรู้จะรู้ว่าทุกอย่างคือความแฟร์ที่สุด
ครับ ครับ อืม
นะครับคนที่ปฏิเสธพระเจ้า คนที่เชื่อแค่อยู่บนโลกนี้ อัลลอฮ์ก็ด้วยความเมตตาให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้สังเกตผู้ที่เอ่อเอาทางโลกเนี่ยเขาจะรวยเขาจะมีความสุขบนโลกนี้แล้วเขาจะได้บนโลกนี้เพราะอัลลอฮ์บอกแล้วเพราะอัลลอฮ์ผูกมัดตัวเองด้วยความเมตตาโลกนี้ที่คุณเชื่อ คุณจะได้ และคุณมันจะทำให้คุณไม่เชื่อไปมากกว่านั้น คุณจะอยู่แค่ตรงนั้นแหละ
แล้วเราบอกกับท่านนบีตลอดเลยนะว่าปล่อยเขาไป
ปล่อยเข้าไป
อ่า give them time อ่า um, they'll see and you will see คือเขาเขาจะเห็นแล้วแล้วเจ้าก็จะได้เห็นครับ
อืม เราก็จะเห็น แต่หน้าที่ของผมกับตาและคนที่เชื่อก็พยายามจะให้ให้ลองคิดเขานั่นเองว่า
อืม อืม
ถ้าวันนั้นวันที่จะตายเหมือนเหมือนพ่อของน้องที่เป็นมะเร็งเนี่ย
อืม
มาถึง วันนั้นเราจะ กล้าถามไหมว่า ไม่แฟร์เลย ถ้าไม่ใช่มุสลิมไม่ได้เป็นไม่รับอิสลามลงนรก วันนั้นเราไม่กล้าพูดตรงนี้ เพราะวันนั้นเราจะรู้ความจริงว่าไอ้ที่เรายืนหยัดกับความเชื่อที่เรามีอยู่ที่ไม่มีเหตุผล เพราะว่าเชื่อเขาเรียกกันโดย blind faith โดยศรัทธาตาบอด เชื่อเพื่อปกป้อง สถาบันตัวเอง ชื่อ ที่เราอยู่ภายใต้แค่นั้นโดยไม่มีความรู้เลยเลยเนี่ยมันไม่มีความหมายต่อไปเพราะว่าวันนั้นวันที่เราจะสิ้นลมเราใช้ลมสุดท้ายเนี่ยเราจะรู้ว่า เรามาจากเรากำลังกลับไปที่เรามาจากไหน แล้วก็เรารู้ว่าตอนนี้เราเกเรมาเยอะขนาดไหนบนโลกนี้ เยอะขนาดไหนเราจริงจังกับสิ่ง ไม่จริงจังมาเยอะขนาดไหนผมเนี่ยผมบ่นกับกระตานไปนั่งเครื่องบินไป